สวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ เพิ่งเช็คเอาท์เสร็จค่ะ กำลังจะออกไปตลาดเช้าค่ะ ตอนนี้หกโมงเช้า วันนี้ก็เลยจะมารีวิวโรงแรมที่พักเมื่อคืนค่ะ ลิซี่ว่าไงคะ โรงแรมเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมคะ
คือให้คะแนนความน่ารักของเจ้าของเกินร้อยเลยค่ะ
เจ้าของน่ารักมากค่ะพูดเพราะมาก
เต็มสิบให้ร้อย
ดูแลดีมากค่ะ แนะนำที่กินที่เที่ยวด้วยค่ะ
แต่ว่าสัญญาณ Wi-Fi แย่มากค่ะ อย่าเรียกว่า Wi-Fi เลยค่ะ บอกว่าโรงแรมนี้ไม่มี Wi-Fi จะดีกว่านะคะ เหนื่อยใจค่ะ นี่ดีนะว่ามีแบบ Unlimit ไม่งั้นต้องทุรนทุรายย้ายโรงแรมค่ะ
การที่คุณมีสัญญาณ Wi-Fi แล้วขึ้นสามขีด แล้วเข้าเน็ตไม่ได้ คุณอย่าใช้คำว่าคุณฟรี Wi-Fi นะคะ
อ๋อ โรงแรมเราไม่มีบริการ Wi-Fi ค่ะ ถ้าเจออย่าไป connect นะคะ มันใช้ไม่ได้ค่ะ มันเป็นกลลวงค่ะ อย่างนี้ลูกค้าจะสบายใจกว่า
เสียเวลา connect อีกตั้งหลายนาทีค่ะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ
แต่เจ้าของดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่สองค่ะ เรื่องเตียงนอนค่ะ
เบาได้เบาเนาะ
อยากจะให้ทางโรงแรมปรับปรุงนิดนึงนะคะ เพราะ
ขนาดว่าเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงเนาะ เตียงนู้นขยับยังกระเพื่อมมาถึงเตียงนี้ได้เลยค่ะ
<laughs> ทิ้งตัวลงไปค่ะ หายไปหมดเตียงเลยค่ะ
เดินลงจากเตียงนี้ อ้าว เตียงนู้นแป้งหล่นค่ะ การกระเพื่อมของมันส่งสัญญาณที่รุนแรงขนาด
ถ้าจะสปริง สปริงดีขนาดนี้ เอาเตียงไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะ
มาตราวัดริกเตอร์ก็ทำก็จับไม่ได้
สมาคมยิมนาสติกน่าจะเอาไป
แล้วถ้าบวกกับเสียงกรนเนาะ โอ้โห กรนอะไรคะ ถามหน่อย รู้ไหมคะว่ามีคนดึงผ้าห่มกี่ครั้ง
เขาตะโกนด้วยเมื่อคืนนะโอ้โอ้อย่างเงี้ย
เขาดึงผ้าห่ม
ปลุก
กระชาก
แสดงว่าคนละเวลา
พอกูเพิ่งจะนอนได้นี่ตะโกนบอก พอ พอ เพิ่งจะนอนได้นี่โอ้โห
ขอบคุณค่ะสำหรับการรีวิวนะคะ
มันเป็นทุกขกิริยาทิพย์ค่ะ
ถ้าพูดไปมากกว่านี้ถ้าพูดไปมากกว่านี้จะทะเลาะกันแล้วค่ะ
ชีวิตยังต้องไปต่อเนาะโอเคค่ะ
เดี๋ยวไปนอนในรถเอาค่ะวันนี้
รู้เรื่องค่ะ
เรื่องนะคะ สวัสดีก่อนค่ะลิซี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ